เพิ่นเกิดเป็นกลุ่ม แต่ว่ามันก็จะแก่เพราะเราไม่ได้เก็บเนาะ อันนี้เด้ สวย เหมือนแครอทเลย นั่น
นี่มันขึ้นอยู่ใต้หญ้า
เต็มมือเลย แม่น งาม สวย ขาใหญ่เนาะ นั่น ข้างในเอาไหม แก่ แก่แล้วข้างใน
สวัสดีค่ะทุกคน จุงกะสวัสดีแม่เอาบองปโอน กรุบกรุบคะเนียเนาะ จ้ะ ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะคะพี่น้องคะ กับสาวแหล่บ้านๆ หน้าบ้านๆ คือเก่าในช่องสบายสบายสไตล์สาวแหล่เนาะจ้ะ มื้อนี้สาวแหล่ก็สิพาหมู่เจ้าไปเก็บเห็ดแครอทมาแกงกินกันเนาะจ้า ไปเบิ่งกันค่ะว่ามีบ่เนาะจ้า ไปจ้า
รอบนี้ก็จะเก็บเห็ดแครอทเนาะ เนาะเอื้อย ไปซิมของเขาแล้วแซ่บ <laughs> เห็ดแซ่บ เห็ดแครอทจ้ะ ไปค่ะ ไปเบิ่งว่าจะมีเห็ดแครอทบ่จ้ะ มีอยู่จ้ะ ช่วงนี้เป็นหน้าเห็ดนะจ๊ะ เห็ดแครอท มีแต่ตุ่มๆ กำลังงามเนาะเอื้อยเนาะ ไปค่ะ แซ่บกรุบๆ นี่จ้า เห็ดแครอท นี่ สาวแหล่เคยถ่ายให้เบิ่งอยู่เด้อ นี่ นี่ค่ะ เอาแต่ดอกสวยๆ เนาะเอื้อยเฮา นี่ค่ะ นี่ ตัดขาออกเลย นี่ก็แม่น นี่ สวย นั่นนั่นนั่น เนี่ย อู้ พุ่น เข้าไปข้างในเลยมื้อเจ้านะ นี่ค่ะ เออ เดี๋ยวเดินไปข้างล่างมีเยอะ ก็จะประมาณนี้ นี่ หน้าตาเพิ่นก็จะคือแครอทจังซี่ นี่ค่ะ นี่ เบิ่งเหมือนเลยค่ะ เหมือนแครอทเลย นี่ดอกใหญ่ นี่ อู้ แก่แล้ว แก่แล้วบ่จ้ะ ว้าว นี่จ้ะ นี่ ปีนี้มีเห็ดให้กินเยอะสุแนว สวย อู้น หม่องเอื้อย ผู้เอื้อยเก็บกองไว้เต็มเลยนะ เพิ่นออกเป็นแถวเนาะเอื้อยเนาะ นี่ อันนี้แก่แล้วไม่เอา เอาแต่อ่อนๆ นี่ อันนี้ก็แก่แล้วบ่เอา นี่ เนี่ย อ่อนๆ จังสิแซ่บ พัว หม่องเอื้อยเก็บมีแต่อ่อนๆ เว้ย หยังวะ นี่ ดอกเห็ด แก่แล้ว นี่ค่ะ แก่แล้วไม่เอาจ้า ผุ่นเต็มเลยจ้ะ นั่น เฮาเลือกเอาแต่งามๆ นี่เอื้อยเก็บแม่ อุ้ยเอื้อย เจ้าคือบ่รอน้อง
โอ้ จักแล้ว
งามคักนี่ งามคัก ดอกสวย กำลังอวบเลย น้อยๆ งามๆ แหม นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ ว่านี่แก่แล้วซ้ำ นี่ นั่น
นี่มันขึ้นอยู่ใต้หญ้า
เต็มมือเลย แม่น งาม สวย ขาใหญ่เนาะ น่ะ นั่น นั่น นี่ใต้นี่ ดอกหนึ่ง สีคือแครอทเลยเนาะ ติดมือเลย
ติดมือเหลือง
นั่น หม่องเอื้อยเก็บนะ ดอกกำลังพอกินจ้ะนี่
กำลังงาม
น่ะ กำลังกรุบๆ เนาะเอื้อย นี่ นี่อีกหนึ่งนี่ ในจอหน่อยๆ นั่น อันนี้เอาบ่ เอาซะ แก่บ่
แก่
เออ แก่บ่เอา เออ
แก่
เออ บ่เอา
เป็นพวงละ อันนี้บ่แก่นี่
เออ นี่
แน่น
แน่น นี่ ว้าว สวย
ขาแข็ง
แม่น
อีกดอกหนึ่ง
นี่ แซ่บด้วยเนาะ ได้กินนำเขาหนึ่งกรุบๆ
อันนี้ขึ้นละ
เออ ขึ้นละบ่เอาจ้ะ
ดอกนั้น
เออ ดอกนี้สวย
ดอกนี้แข็ง
โอเค สวยค่ะ
ฮ้องไผฮ้อง สารภาพบาปมาซะดีๆ
สวยๆ เลย เกิดเป็นกลุ่ม เกิดเป็นกลุ่ม ข้างในเอาไหม แก่ แก่แล้วข้างใน
มันเกิด
หมู่เจ้าเบิ่งไต่ไม้นี่ เนี่ย โอ้ เนี่ย นั่น ปีนออกเอ้ย ปีนได้บ่
ปีนบ่ได้
มาน้องเฮ็ดจังซี่หั่น อ่ะ เออ หนูเฮ็ดจังซี่ เออ ขาสวยๆ ดอกกำลังสวย
ดอกนี้เนาะ
โอ้ย ดอกนั้นบ่เอาแล้ว เน่าแล้ว นี่แข็งบ่
เน่า
เน่า ขาเน่าบ่เอาเลย
เน่า
เน่า โอ้ย บ่เอาจ้ะ นี่ เพิ่นเกิดเป็นกลุ่ม แต่ว่ามันก็จะแก่เพราะเราไม่ได้เก็บเนาะ อันนี้เด้ อันนี้เด้ ดอกนี้เด้ นี่ เออ อันนี้ได้ อันนี้บ่เน่า สีส้ม นี่ อันนี้เน่าบ่เอาจ้ะ ถ้าขาเพิ่นเน่าบ่เอา นี่ สวยเลยค่ะ สวย นี่ได้บ่ ว้าว ขางามจ้ะ เบิ่งในพงหญ้า อู้ ดอกนี้ใหญ่จัง เบิ่งดู เน่าหรือยัง น่ะ เน่าแล้ว เน่าแล้วจ้า ดอกนี้เด้ นี่ โอเค ได้ โอ้ ขาสวย โอเค ได้
แก่แล้วล่ะ
แก่บ่
ขาเน่า ขาเน่า ขาเน่า
เพราะมันออกมานานแล้วไง เฮาบ่ได้เอา
ขาเน่า ขาเน่า
โอเค
สาวแหล่ก็จะเอาพอประมาณพอสมควรนะจ๊ะ เอาไปเท่าที่กินนะจ๊ะหมู่เจ้าค่ะ เอาไปแค่นี้แหละ เอาไปหลายก็จะกินบ่หมดนะจ๊ะ สาวแหล่ก็ขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า